เราต้องค่อยๆย่องครับ
พี่ไม่เห็นเลยว่ะเดี๋ยวพี่ไม่เห็นเลยทุกคน
เราไปตลบหลังมันครับ ย่องครับ
มันกำลังร้องเพลงกันอยู่ใช่ไหม
มันร้องเพลงหมอลำอยู่ครับ
อืม
ไปมันอยู่ไหนวะ
อืมเพลงชนเผ่า
ล่อทุกคน
จำได้ไหม
ล่อมัน
ย่องย่องย่อง
3
เดี๋ยว
2 1 3 2 1วิ่งเลยนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
มันหันหลังอยู่ครับ
เออไป
คนเดียว
วิ่ง
สองคน มันมาแล้ว ตีกู
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ EP ที่เท่าไหร่วะ วันที่เท่าไหร่แล้ววะอันเนี้ยวันที่ 4ป่ะ
วันที่สี่ใช่ใช่วันที่สี่
โอเควันนี้เราจะไปออกล่าเนื้อล่าคนป่ากันครับพร้อมยัง ไกด์คนไหนไกด์เนี่ย
ครับนี่คุณฟอร์ดเลยครับ
เออ <laughs> โอเคครับ
ไป ฟอร์ดนำ
พร้อมครับพร้อม
ล่าคนป่าบวกหาเนื้อ
เราเตรียมอาวุธมาอย่างครบครันครับเราใช้หอกไม้ไผ่แล้วก็หอกหินนะครับ
ป่ะ เมื่อกี้เราไปเจอคนป่ามา part ที่แล้วนะแต่เราไม่กล้าบวกตอนนี้เรากล้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ป่ะใจมันพร้อมแล้วตื่นเต้นชิบหายตอนนี้
มาครับ
<laughs> คนป่ามันต้องตายใครโหดเหี้ยมกันแล้วเนี่ยคนป่าเราเนี่ย <laughs> เหมือนว่าเราจะโหดเหี้ยมกว่านะทุกคน ไปแล้วอ้าววินเร็วๆเขาไปนู่นกันแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
คือ ไปไปไปผมไปครับตรงนั้นก็ได้
ทำไมรู้สึกว่าหลอดฟอร์ดไม่เต็มอ่ะ ฟอร์ดหลอดฟอร์ดไม่เต็มนะ
ผมกินกล้วยก่อนเดี๋ยวผมกินกล้วยก่อนครับ
กินอะไรนะ
กินกล้วยครับกินกล้วย
โอเคโอเค
มันจะเพิ่มนิดหน่อย
เอ้ยวินหลอดไม่เต็มตามมาแล้ว
เอาแล้วผมไม่มีอาหารแล้ว
เนี่ยหาเก็บอะไรเอากินแล้วเนี่ย เก็บ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกล้วยพวกผลไม้ครับเพิ่มเลือดนิดหน่อยแต่ถ้าจะให้เพิ่มเยอะก็ต้องเป็นเนื้อสัตว์เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ ป่ะ ล่าคนป่าคนป่ามันต้องถูกฆ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า รอด้วย
ฉันจะเชือดคนป่าเชือดคนป่า
มาครับคุณวินมาครับ
เขาจะกินเนื้อคนป่า
ผมขออยู่กลางได้ไหมผมกลัวมากเลย
กินเนื้อคนป่า มันมืดอะ
วิธีการต่อสู้กับคนป่าเราก็ต้องตั้งสติให้ดีๆนะครับ
ต่อให้ มืดอะเรามองไม่เห็นมันก็มองไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> แบ่งกันนะมันมี 3 คนปะมันมีน่าจะมี3
พยายามอย่า
คนแทงแม่งเลย
พยายามอย่าแช่ไว้นานนะครับหมายถึงว่าอย่า
แช่อะไร
อยู่ ใกล้ๆคนป่านะครับต้องมีการถอยหลบอะไรอย่างนี้ด้วยครับเพราะว่า
ได้
บาดแผลเราถ้าเราเกิดบาดแผลเยอะเราก็ต้องใช้ผ้าพันแผลเยอะแล้วแผลเราอาจจะลึกแล้วก็อาจจะรักษาได้ครับเอ้ยอาจจะรักษาได้ยากครับ
โอเค
Okay.
ระวังทุกคน มันอยู่ไหนวะ ตอนมืดมันก็จะมองไม่เห็นเหมือนกันเดี๋ยวรอก่อนดิเราซุ่มหาทางก่อนเราค่อยย่องๆไป
อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเจองูครับ
งูเหรอหวดก่อนเลยหวดงูก่อน
จัดการเอง
หวดงูก่อนหวดงูก่อน
อื้อ เรียบร้อยครับผมงูแตกงูแตก
งูแตกแล้วใช่ไหม
อ้าว อุ๊ยอุ๊ยด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้า เราต้องค่อยๆย่องครับ
พี่ไม่เห็นเลยว่ะเดี๋ยวพี่ไม่เห็นเลยทุกคน
เราไปตลบหลังมันครับ ย่องครับ
มันกำลังร้องเพลงกันอยู่ใช่ไหม
มันร้องเพลงหมอลำอยู่ครับ
อืม
ไปมันอยู่ไหนวะ
อืมเพลงชนเผ่า
ล่อทุกคน
จำได้ไหม
ล่อมัน
ย่องย่องย่อง
3
เดี๋ยว
2 1 3 2 1วิ่งเลยนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
มันหันหลังอยู่ครับ
เออไป
คนเดียว
วิ่ง
สองคนมันมาแล้ว ตีกู ตีกู
ตายเด็กแตกหนึ่งแตกหนึ่งอีกคนหนึ่ง
มาครับถอยถอยระวังครับ
อีกสองคน
มาวิ่งครับวิ่งเข้าใส่
ไหนวะ
นี่กู
แทงเออ
แทงมันแทงมัน
สวยสวย
มาครับอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอย่าไปให้
แทงลุกอีกคนหนึ่งเขาอยู่
อีกคนนี้อีกคนนี้
มันรอดครับอย่าไปให้มันรอด
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
วิ่งครับ
มันไปไหนแล้วทุก
เฮ้ยมันจริงธนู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 จริงธนู
มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว
มาตายครับมาตายมาตายมาตาย
เหรอ
โอ้โหพี่ไม่ทันใครเลยพี่สวดไปตัวเดียวเอง
อ้า
เอ้ยมีหอครับมีเอ้ยมีธนูครับ
เออมีอาวุธมีอาวุธมีอาวุธไหมมีอาวุธ
คุณวินเก็บไปเลยครับคุณวิน คุณวินเก็บธนูครับ
<laughs> ฆ่าใส่ฆ่าคนป่า เฮ้ยมีของอะไรที่สามารถไปทำได้เอ้ยมีเชื้อเพลิงมีอะไรเต็มเลย มาเอามาเอามาเอา
เฮ้ยกระเป๋าเป้ผมเต็มอ่ะมาเก็บคนนึงได้ไหมเดี๋ยว
ธนูเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วผมทิ้งหอกไปนึงแล้วกัน
เดี๋ยว
โอเค
มีดาบมีอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวกูล่าเนื้อมันแล่เนื้อมันเลย
มีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีใช่ไหมครับโอ้โหเราสุดยอดไปเลย
เฮ้ยมีว่ะ
อ้าว
เดี๋ยวผมขอเช็คร่างกายก่อน
พี่เช็คก่อนนี่
เช็คร่างกายเลยครับ
อ๋อปิงปิงปิง
ผมมี
<laughs> ปิงมันบาดเจ็บ
อ๋อเดี๋ยวผมเก็บให้ผมเก็บออกให้ครับผมเก็บออกให้
โอเคเรียบร้อย
คุณวินมาครับเดี๋ยวผมจะเก็บปิงออกให้
โอเค เรียบร้อย
เราล่ามันเสร็จแล้วนี่เราโหดกว่าคนป่าก็คือเราเนี่ยแหละ
ไม่มีบาดแผลสักนิดเดียว
<laughs> มันสู้เราไม่ได้หรอกเรามาสามอ่ะเจ้าทีนะ
นะ เฮ้ยไอคนป่านี่เราเก็บอะไรได้บ้างเนี่ย
เฮ้ยไอเนี่ยที่ตากแห้งหรืออะไรวะเนี่ยเจ๋งว่ะ
อย่าไปกินเนื้อมันนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะตายได้เราอาจจะหลอนจนตายครับ
ไม่มันกินได้ถ้าเราปิดสุขภาพจิตอ่ะ
นี่นี่นี่หินหินหิน
ใช่ครับมันจะลดเอ้ยผมเจอเท่ากองไฟแล้วครับ
พี่เคยกินอยู่ เออเก็บไว้เก็บไว้แต่อาวุธไม่มีให้พี่เลยเหรอ
นี่ครับหิน
มันตายกี่ตัวมันไม่มีอาวุธเลยไงมันต้องมีอาวุธดิ
ผมเก็บธนูมาอันหนึ่งอ่ะมันมีตัวหนึ่งมีธนู
แล้วมันจะมีดาบด้วยไม่ใช่เหรอมันเห็นมันถืออะไรอยู่ทุกอย่างเลยนะ มันมีตัวหนึ่งตายอยู่ไหนตัวอีกตัวหนึ่งตายอยู่ไหน
ไม่เห็นนะครับ
ถืออะไรครับ อีกตัวหนึ่งถืออะไร
ไม่รู้อ่ะ พี่เห็นมันถืออยู่นะ
ผมได้ธนูมา
มันถืออยู่ไม่ใช่เหรอพี่เห็นมันถืออยู่มันไม่ถืออะไรเลยเหรอทำไมพี่เจอศพเดงวะ อีกศพอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่แถวนี้นี่อีกศพหนึ่งอ่ะ ใช่ไหม ศพหนึ่งเราฆ่ามันตรงไหนนะศพหนึ่งอ่ะอีกศพหนึ่งอ่ะ
ไหน
มันจะมีสามศพไม่ใช่เหรอ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยที่มันทำไว้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน อีกศพหนึ่งอยู่ไหน
อันนี้ศพ อันนี้น่าจะศพที่สองนะครับอันนี้ศพที่สอง
ศพนั้นศพที่สอง แล้วศพหนึ่งอ่ะ
ศพที่หนึ่งมันไหลหรือเปล่าครับไหลลงไปหรือเปล่า
เชี่ย ไหลลงไหนอ่ะ กิ้งตกไปเหรอ
ใช่ครับอาจจะกิ้งตก
ไม่ได้ดูของเลยว่ามันมีของอะไรบ้าง เผื่อมันมีมันพี่เคยเจอไม้ใบมีดบาเชเต้อะ ตอนนั้นอะ หิวเนื้อละ มีของอะไรที่เราไปทำประโยชน์ได้ไหมคนที่นี่
ผมไม่เจอศพเลยครับ
ไม่เจอศพเลยเหรอชิบหายแล้วมันเอาไปมันรอดปะเนี่ย ไม่ใช่มันลุกขึ้นมามันยังไม่ตายนะมันมีแบบมันลงไปนอนมันก็ลุกขึ้นมาได้นะ
ไม่แน่ครับ
ชิบหายแล้วมันกลับไปเรียกพวกวะเนี่ยชนเผ่า ชิบหายเลย
มันอาจจะไปถล่มบ้านเราก็ได้
ไปเรากลับบ้านก่อนทุกคน
ไป
ไม่ได้อะไรเลยตกลงได้อะไรไหม
แต่ว่าเรายังไม่ได้เนื้อกันเลยนะอาหาร
เฮ้ยเสียงงูใกล้ๆระวังแถวนั้น
เอ้ยอืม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 ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกันใช่ปะ
พี่
เสียงเพลงเหรอ
เสียงงู
งูหรือใบไม้เอาดี
เนี่ยแถวเนี้ย ช่างมันถอย นำเลยคุณฟอร์ด <laughs> ฉันก็งู
ๆปึ๊บปึ๊บ
ล่าคนป่าเสร็จแล้ว
มีอะไรก็เก็บไปไว้บ้านเรานะครับ
ไปเดินทางกลับบ้านทุกคน
พวกกล้วยพวกอะไรเก็บไว้เยอะๆเลยฮะ
ได้ครับ เดินทางกลับบ้าน เดินทาง
อืม
บ้านไม่ไกล คนป่าก็แค่นี้แหละโถเจอสามหนุ่มสามสหาย สามพี่น้องลุมกระทืบ แต่ละคนแบบสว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 บ โหดกว่าคนป่าอีก
มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ
<laughs> นี่คนป่าต้องกลัวเราอ่ะไอ้สามหนุ่มนี่อยู่ใกล้มัน
สามคน
ถึงบ้านแล้วนอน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  sleep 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 sleep
มาครับมา
อ๋อ
sleep dog sleep dog
นอนกัน เดี๋ยวผมไปเยี่ยวกันนะครับ
<laughs> ไปแบบไปเยี่ยวด้วยก่อนนอนต้องเยี่ยวก่อนนะเยี่ยวที่นอน <laughs> sleep sleep
โอเคพักผ่อน
พักผ่อนหย่อนใจตื่น10 โมงเรานอนไม่เป็นเวลาเลยเนี่ยทุกคนนอนตอนไหนก็ได้ตามใจ
ก็ละ อ่า
โอเคตื่นละ
ลายเคกัน
ไลน์เคปะ เราขาดเนื้อตอนเนี้ยขาดเนื้อมากๆ
ต้องดื่มน้ำก่อนไม่มีแรง ดื่มน้ำดื่มน้ำ
อาหารเต็มกระเป๋าตอนนี้พี่ โอเคพร้อมไลน์เคยัง
อุ้ยน้ำสกปรกอย่าดื่มนะครับอันนี้
น้ำไหน
นี่น้ำสกปรก
โอเคน้ำสักเหลืองเชียว
มาแล้วครับ
ปะ
โอเค
พร้อมยังทุกคนไลน์เค ทำไมหลอด
อ้าว
ฮะ
ไฟมอดแล้ว
เออเอามา
อืม
ทำโคน
อืม อันนี้ใช่ไหม ไม่
อ่ะใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้วครับ
แจม ปะไปหาเคแล้วก็มาเอาโคนล่านกล่านกทุกคนนิ่งๆนกนกนก นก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  ต้องกินเนื้อนกแล้วทุกคนชนะนี้นะครับ ขณะนี้นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาเทศกาลล่านกครับมาเป็นบินหนีไปแล้ว มันบินหนีไปแล้วทุกคน ไปล่าจระเข้ก็ได้ปะ
ปึ๊บแล้วก็
ไม่มีใครสนใจการล่าจระเข้แล้วล่ะ
แป๊บหนึ่งผมจะทำหอก
อ๋อโอเคโอเค ฆ่ามันฆ่ามันไหนวะฆ่ามันมันบุกเข้ามาป่าเรามันบุกเข้ามาป่าเราได้ไง เออมึงห้าวจังวะมึงห้าวจังเอ้ยไม่ก็มันไม่ก็
ไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะไอ้นี่หรือเปล่า
ตีกูตีกูตีกู
มันมีอีกมันบุกป่าเราอุ่นมามันเป็นฟู
ตีกู
มันมาเป็นกองทัพเลยมันมาเป็นกองทัพเลย
ตีกู มึงมา เออมา
กองทัพเลยกองทัพมัน
เออเออ
เออ อุ้ยพี่โดนอะไรวะ ตายเราตายทุกคนตายปะ
ไม่ผมตายผมตาย
มีใครรอดบ้าง
เหลือไปก่อนเหลือไปก่อนเหลือไปก่อนอย่าเพิ่งตายเพิ่งตายเหลือไปก่อนเหลือไปก่อนตีกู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 
เกิดใหม่นะเกิดใหม่ เกิดใหม่เกิดใหม่ไปช่วยเกิดใหม่ช่วย
มึงตีกูดิวะ เออเออ
มันบุกป่า
เฮ้ยอ่ะ
มันบุกที่เราอะ
อ้อ
มันบุกที่เราทุกคน
เอาหายละ
ไม่มีอาวุธแล้วตอนนี้อาวุธ
เฉย
ใครรอดบ้างเนี่ยตอนนี้
ไม่ไม่ มัน get back ครับ มัน get back
มัน
มัน get back
บุกเราได้ไงวะบังอาจ
มัน get back มันบอกว่าเดี๋ยวมันบอกว่าเดี๋ยวมันมาใหม่
นัก เหรอ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
แม่งห้าวจังวะ
<laughs> ตายไปแล้ว
เอ้ยของของ
เราเกิดได้ตลอดอยู่แล้วไม่ห่วง
เก็บของครับเก็บของของใครไม่รู้ครับเก็บหมด
แม่งบุกป่าเราเฮียเอ้ยบุกบ้านเราได้ไงวะบังอาจนัก
อ่า ผมคิดว่าที่พี่ว่ามันก็ถูกนะแบบว่า
ม
เออที่มันรอดใช่ไหม
ันหนีไปรอดไปคนหนึ่งใช่ไหม
มันมีตัวใช่มันมีตัวหนีไปรอดแล้ว
มีอาวุธวะมันมีอาวุธเหลือให้เราไหม
หนีรอดแล้วมันก็ไปบอก เหลือไหมครับ
อาวุธอะ
อ๋อผมกดแล่เนื้อไปเฉย
กำลังจะไปล่าเนื้อมันเลย
โอ้ยเวนเอ้ย
หาเลยโดนบุกป่า
วันนี้นี่ครับนี่ครับ
เราไม่ทันตั้งหลักด้วย อะไรอะ
อ้าว
เชือก มีหอกเจอหอก
โหลูกธนูเต็มเลย
เฮ้ยผมได้หอกชนเผ่า
หอกสี่ง่าม ได้หอกชนเผ่าด้วยล่ะ
มีใครเก็บธนูไปไหมธนู
ศพเพียบตอนนี้ไอ้หอกชนเผ่า
นี่ครับธนูเนี่ยครับเต็มเลยเนี่ยในศพ
มาได้หอกชนเผ่าแล้วพร้อมบวกมึงจะบุกอีกเหรอได้เข้ามาเถอะ มันรู้บ้านเราใช่ไหม
มันรู้แล้วครับ
โอเค เราต้องนอนเอาแรงแล้วว่ะ
เหมือนว่า เราจะไม่ปลอดภัยละ
ไม่กลัวกลัวป่ะไม่กลัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรามันใส่อมตะ เดี๋ยว
<laughs> เอามาตา
เฮ้ยพวกกล้วยเกยพี่เก็บมาหาหล่นหมดเลยวะ
เออแต่ธนูผมหายไป
เฮ้ยเนี่ยเอาของมา
อยู่กับเดี๋ยวอาจจะอยู่กับผมหรือเปล่า
ใครเอาหอกปลาปักตัวมันวะเนี่ย <laughs> พี่ได้เลยพี่ปลาปักตัวไปเลย
ธนูธนูผม
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยเจอคมมีดหินเก็บ อาวุธเพียบตอนนี้ พี่ตายแถวๆนี้แหละพี่มีกล้วยเยอะมากพี่กินกล้วยสักหน่อย
ผมได้รับบาดแผลตรงแขน
ยังไม่หายอีกเหรอ
ไม่หาย
เอาดี
ใช่ตรงแขนที่เดียวเลย
แล้วพี่ตายตรงไหนวะเนี่ย
แขนขวา
ใครเห็นกล้วยมั่งกล้วยตกเยอะๆอะ กิ่งไม้ยาว กล้วยหายหมดเลยวะ มีทะลุธนูเทียบเลย โอ้ยพี่เวลาเนื้อทำไมวะเนี่ย แล่เนื้อมันเฉยเลยกู
ผมว่าเราฆ่ามันได้นะแต่ว่าเราต้องเวลาเราแทงเราก็ต้องแทงพร้อมกันอ่ะ
เออ มนุษย์ดิบเนื้อมนุษย์ดิบพี่ได้เนื้อมนุษย์ดิบมาใครกินมั่ง มันบอกเดี๋ยวมันมาใหม่เหรอ
ใช่ครับมันบอกว่าอะไรวะเออสักอย่างนะครับแต่ว่ามันแปลว่ามันมาใหม่เดี๋ยวมันมาใหม่
โอเค
ต้องใช้ที่พอกอะที่พอกแผลอะ
แผลเน่าเหรอครับ
ร่างกายทุกคนยังเลือดน้อยอยู่เลยทุกคนไม่นอนพักก่อนเหรอ
ผมมีใบผมมีใบโบผมมี ผ้าปิดแผล
ไม่เน่าครับแต่ว่ามันบาดเจ็บครับแผลฉีกขาด
เอาผ้าปิดแผลไปปิดครับ
ประสบคน
ช่วยได้
เราต้องหาจากไหนเนี่ย
นะครับผมทิ้งไว้อยู่ไง
มันเรียกพวกมาเยอะแน่เลยรอบนี้เราต้องเตรียมพร้อมทุกคน
นี่ เราต้องมีอาวุธทุกคน
อู้เรามีอยู่แล้วมันมาตายแถวเนี้ย
บ้าจริงๆเลย
มันสามารถ
ก็ว่าอยู่
เราต้องกระหน่ำแทงครับ
บุกบ้านเราเหรอ
เพราะว่าเวลามันโดนแทงแล้วมันก็จะถอยครับ พวกมันก็จะถอยมันก็จะเหลือคนหนึ่งไว้แล้วทีนี้พอคนนั้นตายแล้วก็ต้องไปแทงอีกคนหนึ่ง
พี่ว่าแล้วไอ้คนนั้นน่ะแม่งรอดไอ้เหี้ยแล้วมันก็พาพวกมาเนี่ย
ใช่ครับคนแรกอะฮะมันรอด
เพราะพี่ไม่เห็นศพมันพี่เดาถูกด้วย ไม่น่าปล่อยมันไปเลย
มันหนีไปเร็วมากครับ
เมื่อกี้มันเล่นทีเผลอด้วยนะ
ทำบ้านให้เสร็จ เออกำลังทำอะไรอยู่เลย
มาไม่ทันตั้งตัวเลยอะ
เองก็หลอกเอ้ยอะไรโดนเร็วเนี่ยใช่ไหมเองบ่นนะ
เออตอนแรกผมได้ยินเสียงอะไรแว่วๆผมก็คิดว่าหูฝาดไง
โอ้ฟาด
อีกทีมันมาโจมตีผมละโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะห้าวนักห้าวนัก
แค่นี้ฝากไว้ก่อน
ทุกคนตอนนี้ แรงเราหมดกันไหม
หมด
ต้องรีบนอนแล้วก็
ต้องนอนครับ
หาของกินอีกพวกกล้วยพวกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีกล้วยกินเลย
ผมก็จะนอนรักษาแผล
นอนก่อนนอนก่อน พี่นอนด้วย มันไม่มาบุกตอนนอนปะวะเนี่ย เราสามารถทำกับดักได้นะ กับดักอะ ไหนวะก็เนี่ยกับดักหนามอะกับดักหนามอะ
เล่นคนแล้ว <laughs>
กูเห็นกับดักหนามปะ
ใช่ครับเล่นคนแล้ว
กิ่งไม้ ใบไม้กองเล็ก เห็นปะเห็นกับดักหนามไหม ถ้าเราทำกับดักหนามล้อมรอบบ้านเราอะแล้วก็ทำทางออกไว้ทางเดียวอะ ความคิดดีไหม อ้าวแล้วใครไปกับพี่เนี่ยไม่มีคนไปกับพี่เหรอ
ผมนี่ไง
ไป เดินระวังนะเผื่อมันอยู่แถวนี้กัน นี่ออกล่าเนื้อจระเข้กันปะทุกคนเราหิวเนื้อแล้วเนี่ย แล้วขึ้นมาใหม่วันนี้
มาหาของป่า
อ๋อ
ต้องหาอะไรกินไปก่อนตอนนี้ มา ดูสิจะเจอไหม
เจออยู่แล้วแหละต้องอยู่แถวนี้แหละเนื้อจระเข้ หาเนื้อจระเข้ไปกินก่อนตอนนี้ เนื้อจระเข้ได้เยอะมากบอกเลย
เออ
ไม่มีแล้วเนี่ยมันล่าไปเปล่าวะคนป่าเนี่ยแม่งมาบุกบ้านเรา
พี่ทีลงไปว่ายน้ำเล่นอ่ะเดี๋ยวมันก็โผล่มา
บ้าใจ
<laughs> ไปเป็นเหยื่อ
เอาเป็นตัวล่อเฉย
เฮ้ย โอ้ยตกใจ
ขอนไม้ขอนไม้ขอนไม้
โห ระแวงแล้วนะ
Okay.
ไม่มีอะไร
เอ้ยอ่าไม่ใช่
อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยล่วงลื่นลื่นลื่น
เอ้ยเชี่ยตกใจ
ตัวอะไร
จะเข้
ไหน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 
อุ้ยสะดุ้งเลยอยู่ดีโผล่มาต่อหน้า
ไหนไหน ไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเห็นตรงนี้
เห็นแล้ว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 
นี่นี่นี่ เตรียมนะเตรียมนะ
ไหนวะ
ครับ
แม่นบลาแม่นบลา
สวย
ล่ามาล่าเนื้อมา
โอ้โหเมื่อกี้โผล่มาสะดุ้งเลย
ผมเจอธนูแล้วคุณ
โอเคครับเก็บอะไรครับ
ครับ
พี่ล่าเนื้อนกด้วยดีกว่า
โอ้โห จะโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ตัวมันเล็กหน้านี่ไม่เหมือนครั้งที่แล้วตัวเบลเลอร์เลย ตัวใหญ่มาก
ในเนื้อมาเสียง ไล่อีกไล่
ได้อยู่คนละอัน หาเนื้อจระเข้กินตอนนี้ภารกิจขั้นสุดยอด ตอนนี้บ้านก็เสร็จไปนิดนึงละ ต่อไปเราก็ต้องทำกับดักด้วยมันมีกับดักด้วยเนี่ยทุกคน เราสามารถทำกับดักได้นะกับดักหนามอ่ะ ใครทำเป็นมั่งเนี่ยไม่ได้ขึ้นบอกอยู่เนี่ย
กับดักเหรอครับ กับดักผมมีกับดักหนามนะกับดักหนามแล้วก็กับดักปลา
กำแพงหน้าต่างโคน กำแพงหน้าต่างโคน
แล้วก็กับดักปลาใหญ่ แล้วก็กับดักหินมีแค่นี้ครับ
กำแพงหน้าต่างโคนมันตั้งไงวะเนี่ย ทำกำแพงก่อน กำแพงกำแพงกำแพง กำแพงทำไงวะ กำแพงโคนนี่ไง เอ้าทำกำแพงโคนไงวะ ทุกคน
ฮะ
ทำกำแพงโคนไงวะ
ลอง
เครียด
มันตั้งตรงน้ำได้แล้วเนี่ย
เอาแล้วเราจะทำกำแพงไงวะ ทำกำแพงไงวะเนี่ย
มันต้องมีไอ้นี่มา
มาเรามาทำกำแพงกันกำแพงโคน
เดี๋ยวให้คุณวิน สร้าง เลยครับ
กำแพงโคน
สร้างกองไฟ
เอ๊ะมันทำไงวะกำแพงโคน มันต้องมีนี่ก่อนปะ
ต้องมีฐานรองหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อะพี่ทำอย่างนี้ไปแล้วไม่รู้ว่าทำกำแพงโคนยังไง ลืมแล้วแล้ว
การจุด
ต้องทำ
เอานี่มาใส่ก่อน
ไฟ
เป็น
ลองเอามาใส่ก่อนเนี่ย
กำแพงครับกำแพงเตี้ยเลยเปล่า
ลองใส่ดูก่อน
กำแพงไผ่อะไรเงี้ย
อย่าไปชนนะพี่ยังจะใส่นี่อยู่
จุดไฟนี่ใช้อะไรบ้างครับ ผมยังไม่เคยจุดเลย
เก็บใส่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 
จุดไฟ ใช้ที่เขาเรียกว่า
ใส่
ที่ปั่นไฟอะครับผมไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วก็มี
บ้านเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันเกิดขึ้น
เชื้อไฟ ขนพวกรังนกพวกอะไรเงี้ยครับ พวกรังนกพวก ใบไม้แห้ง
โอ้ย
ใช่ครับ
นี่เรียบร้อยอย่าไปชนนะล้มเลยนะเว้ย
ครับครับ ผมจะระวัง
<laughs>
ใบไม้แห้งรังนก
ใช่ครับ
ใส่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 
ใบไม้แห้งมีแล้วรังนกไม่มี
เอาแค่ใบไม้แห้งก็พอครับ
อืม
ตอนนี้ครับภารกิจการสร้างบ้านยังไม่สำเร็จ ยังงงๆอยู่ เชือกหมดปะมีเชือกปะมีเชือกอีก3เส้นไหม วีฟลอดใส่เชือก3 เส้น
มีครับมี
มันจะมาบุกอีกไหมเนี่ย เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม พร้อมบวกกับมันปีหยองไม่กลัว มึงห้าวนักวะมากล้าบุก ถิ่นเรา มันห้าวไม่เห็นเราไปบุกถิ่นมันมั้ง ไม่ใช่มาทั้งกองทัพเลยตอนนี้ยุ่งเลยเนี่ย
ไหนใครต้องการเชือกเมื่อกี้
ใส่ตรงนั้นเลย ใส่ข้างบนเลย ตอนนี้พี่ออกมาหาเชือกไม่มีเลยว่ะใครเก็บเชือกหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย <laughs> ใครหิวเชือก ใครต้องการหิว
อ๋อมันยังใส่ไม่
ผมครับ
เชือกไป
ได้อะมันต้องเอาไม้ไผ่แท่งไผ่ยาวมาวางก่อน
ผมใส่ไปแล้วครับ
โอเค
ก็เลยใส่ไม่ได้
ใส่เชือกแล้วใช่ไหม
อิฐโคนเหรอ
ไม้ถึงฝั่งนี้ครับยังไม่ได้ใส่เลย
โอเค ลองดิว่าโคน
อ๋อมันยังไม่เสร็จครับ
อิฐโคนมันใส่ได้ไหม มันใส่ไงวะ
อ่าพิธีมีปิง
สายปิงสายปิงเขาเรียกว่าแบ่งเลือดให้มัน
นี่ถ้าเกิดกินได้จับกินแล้วนั่นน่ะ
<laughs> เอ๊ะทำยังไงกับกำแพงนี้กำแพงไผ่ก็ได้วะ
ดูดจังเลยเลือด
กำแพงโคนทำไม่ได้ทำกำแพงไผ่ก็ได้ หลังคาได้ทำหลังคาโคนแม่ง
ไบโมลิอะไรเนเลีย
กำแพงกำแพง กำแพงไผ่ นี่ไง อ้าว
อ่าแล้วปิด
<laughs> ยกเลิกไงวะ
กดเลยนะผม
ทำกำแพงไผ่ก็ได้
เออ
เออทำกำแพงไผ่น่าจะง่ายกว่า <laughs> ต้องคนคืนเสียเวลา ได้ปะแต่อย่างนี้ได้ปะเอ้ยเราต้องทำยาวอีกนี่หว่า ลื้อก่อนลื้อก่อน
ทางเข้าโคน
ทำแค่ ลื้อก่อนลื้อก่อน ทำกำแพงไผ่
ต้องมีอะไรวะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำบ้านกันต่อ EP ต่อไป
กำแพงคนเตี้ยเหรอ
<laughs> เริ่มเป็นเขาโครงแล้วตอนนี้ คนป่านอนศพเกลื่อนเลย <laughs> มึงห้าวเหรอ
กำแพงคนเตี้ยก็ไม่เกี่ยว
แทงแม่งเลยห้าวเหรอแทงแม่งเลยอีคนป่า อีคนป่าเดี๋ยวมึงมาใหม่มึงเจอกู วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ
ใจเย็น เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวมันก็โผล่มาเลยนะ
ทำไง
<laughs> ไม่กลัวพร้อมเสมอมีหอกด้วยดูช่อช่อ พลังงานก็เต็ม
อ๋อผมไม่เต็มมาดิตายเลย
<laughs> ป่ะวันนี้คลิปนี้ EP นี้ลาเพียงนี้ครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายคนก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ
เอ๊ะหาย